ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม เปิดเผยว่าจากเดิมที่เคยให้สัมภาษณ์ให้จับตาหมายจับผู้ต้องหาคดีน้องชมพู่จะออกภายในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ หกสี่ แต่เนื่องจากมีคนไปทำอะไรบางอย่าง ซึ่งตนพูดไม่ได้ ทำให้การออกหมายจับของพนักงานสอบสวนในคดีต้องเลื่อนออกไปเป็นประมาณเดือนเมษายน หกสี่ ยอมรับว่าสาเหตุส่วนหนึ่งที่ต้องเลื่อนเพราะข้อสอบรั่วประกอบกับพยานหลักฐานบางอย่าง แม้จะสมบูรณ์แล้ว แต่ชุดทำงานยังไม่เป็นที่น่าพอใจ เพราะยังมีช่องโหว่อยู่ และคนร้ายจะใช้เป็นข้อต่อสู้ในคดีได้ หากมีการขอศาลออกหมายจับไป คดีขึ้นสู่ชั้นศาล แล้วศาลยกฟ้องก็จะกลายเป็นว่าตำรวจจับแพะ ดังนั้นจึงต้องหาลงพื้นที่หาความเชื่อมโยงใหม่ แต่ยังย้ำว่าผู้ต้องสงสัยในคดีนี้ยังเป็นคนเดิม ไม่ได้เปลี่ยนแปลง ทั้งนี้ตนเองจะลงพื้นที่ไปบ้านกกอกในสัปดาห์หน้าร่วมกับชุดทำงานด้วย นางระพีพันธ์แก้วสุวรรณผู้ใหญ่บ้านขวาสูง ในฐานะฝ่ายปกครองที่ออกค้นหาน้องชมพู่ระหว่าง สิบเอ็ดถึงสิบสี่ พฤษภาคม หกสาม เปิดเผยว่า หลังจากทราบข่าวจากทาง เฟซบุ๊ก ของแม่น้องชมพู่ในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมช่วงประมาณ สิบสอง นาฬิกา ตนเองได้ประสานไปยังผู้ใหญ่นิ่ม ผู้ใหญ่บ้านกกอก จนกระทั่งทราบว่าเป็นเรื่องจริง จึงได้ประชาสัมพันธ์ช่วงเย็นให้ชาวบ้านช่วยกันหาเบาะแส เช้าวันรุ่งขึ้น ตนได้พาชาวบ้านประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า คน ไปช่วยชาวบ้านกกอก กกตูมตามหา ตนเองในฐานะฝ่ายปกครอง ได้ประชุมและติดตามการค้นหาน้องชมพู่ ทำงานร่วมกับผู้ใหญ่บ้านอีกหลายคนในตำบลกกตูม ใช้สถานที่ลานเต็นท์บ้านน้องชมพู่ วางแผนการค้นหาประจำวัน วันหนึ่งตนเองได้แวะเข้าเวรที่จุดคัดกรองโควิดบริเวณแยกเต่างอย เจอกับชายปริศนาคือนายแอม ที่อ้างว่าหลงทางมา ติดรถผู้หญิงคนหนึ่ง มาลงที่จุดคัดกรองเพื่อจะเดินทางกลับบ้าน ตอนนั้นตนเองก็ได้นำข้อมูลชายปริศนาไปรายงานให้กับที่ประชุมของฝ่ายปกครอง จำได้ว่าเป็นวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ พฤษภาคมก่อนพบเจอศพ โดยมีรายงานให้กลุ่มผู้นำชุมชนรับทราบ และสังเกตว่าในวงประชุมมีเพียงตาชาญน้าเสริม ในฐานะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน และน้าตาย แต่ไม่มีพ่อกับแม่น้องชมพู่และลุงพลกับป้าแตน ส่วนตัวตั้งข้อสังเกตว่าลุงพลรู้ได้อย่างไรว่ามีชายปริศนาหายไป หรือมีชายปริศนาเข้ามาในหมู่บ้าน หลังบอกว่าให้ตั้งด่านจับตัวคนร้าย ทั้งที่วงในประชุมไม่มีลุงพล แต่ในอีกมุมหนึ่งก็คิดว่าตาชาญหรือคนในครอบครัว อาจจะเล่าสู่กันฟัง ทั้งนี้ตนเชื่อว่าคดีต้องมีคนร้าย น้องชมพู่นั้นไม่สามารถเดินขึ้นไปเองได้ เพราะจุดที่พบศพเป็นพื้นที่ที่ขึ้นไปลำบาก และส่วนตัวอยากจะให้จับคนร้ายให้ได้โดยเร็ว อยากให้น้องชมพู่ได้รับความเป็นธรรม ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ เงินเสน่หาอาจถึงล้าน ลุงพลถูกแฉได้เงินช่วยจาก เอฟ ซี อาจถึงเจ็ดหลัก หมอปลางง ลุงพลบ่นหญิงลีคนจ้างงาน กรณีเพจอย่าหาทำโปรแม็กเผยแพร่เรื่องราวเกี่ยวกับป้าแต๋นที่ถ่ายรูปเลขบัญชีธนาคารส่งให้แฟนคลับโอนเงินมาให้ใช้ วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกสี่ บูมน้อยร้อยเอ็ด ยูทูบเบอร์ที่ออกจากกลุ่มของลุงพลเปิดเผยว่าสำหรับกรณีนี้ตนไม่ทราบว่าจะมีการโอนเงินเข้าบัญชีป้าแต๋นจริงหรือไม่ เมื่อตอนที่ตนนั้นยังทำ YouTube อยู่ที่บ้านลุงพล ยืนยันว่าจะมีแฟนคลับจากต่างประเทศโอนเงินผ่าน YouTube ให้ไปมอบให้กับลุงพลกับป้าแต๋นเป็นประจำ โดยเงินแฟนคลับที่ผ่านมือตนนั้นประมาณ สี่ถึงห้าหมื่น บาท แต่มีการโอนเงินผ่านช่อง YouTube และเป็นเงินจำนวนมาก ซึ่งตนนั้นมีความมั่นใจว่าจะมีเงินสดหมุนเวียนถึง เจ็ด หลัก ที่เจ้าหน้าที่ไม่สามารถตรวจสอบผ่านบัญชีได้ ตนวิงวอนให้หน่วยงานราชการ ช่วยไปตรวจสอบบัญชีของลุงพลกับป้าแต๋นและยูทูบเบอร์ว่ามีเงินหมุนเวียนเท่าไหร่กันแน่ ซึ่งมีผลเชื่อมโยงเกี่ยวกับเรื่องของภาษี อย่างไรก็ตามหลังจากที่ตนออกมาจากบ้านกกอกก็ถูกแฟนคลับลุงพลนั้นโจมตีตลอด รวมถึงมีการกล่าวหาว่าตนยักยอกเงินทำบุญสร้างพญานาคจำนวน ห้าหมื่น บาท แต่ตนนั้นยืนยันว่าเงินดังกล่าวไม่มีจริง ส่วนเงินอื่นๆที่เขาโอนให้ตนนั้นก็ได้มอบให้กับลุงพลกับป้าแต๋นทุกบาททุกสตางค์แล้ว นายจิรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลาเปิดเผยว่าช่วงที่ยังสนิทกับลุงพลนั้นมีงานรีวิวร้านอาหารตนเป็นคนหางานให้ลุงพลได้ค่าจ้าง เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท หลังจากนั้นตนเองก็เริ่มห่างจากลุงพล ที่ลุงพลไปอ้างกับสรรพากรว่ารับงานกับอุปริยะงานละ หนึ่งหมื่น บาทนั้น แต่สังคมกับสรรพากรคิดเอาว่าจริงไหม ขณะเดียวกันช่วงที่ลุงพลไปร้องเพลงกับหญิงลี จับไมค์ขึ้นเวทีไปร้องเพลงได้ค่าจ้างครั้งละ สองหมื่น โดยลุงพลไปร้องหลายครั้ง ตนเองพยายามดีลงานให้ รวมทั้งยังลงทุนไปขับรถรับส่งให้กับลุงพลโดยไม่หักเงินด้วย หมอปลาบอกว่าช่วงที่ลุงพลไปร้องเพลงกับหญิงลีระยะหนึ่ง ลุงพลเคยบ่นว่าไม่ชอบร่วมงานกับหญิงลี เพราะหญิงลีนั้นใช้งานหนัก ตนเองก็สงสัยว่าใช้งานหนักอะไร ช่วงที่ร้องเพลงกับหญิงลีน่ะ ลุงพลยังไม่ได้โด่งดังอะไรมาก จึงเตือนลุงพลต่อหน้าว่าให้จำเอาไว้คนที่มาคบตอนลำบากน่ะ ให้ลุงน่ะคบไปเถอะ เพราะคนเหล่านี้ไม่ได้สนใจเรื่องของชื่อเสียงตอนนั้นลุงพลบ่นอีกว่าหญิงลีน่ะให้ร้องเพลงจนเหนื่อย ร้องครั้งละ เจ็ดถึงแปด เพลง ได้เงินแค่ สองหมื่น บาท จึงเตือนลุงพลอีกว่าร้องเพลง เจ็ดถึงแปด เพลงไม่เกิน สี่สิบห้า นาทีแต่จำได้ไหมช่วงที่ยังไม่มีคนรู้จักน่ะ ต้องทำงานกรีดยางทั้งกลางคืนและกลางวันบางวันก็ได้ หนึ่งพัน บาทบางวันก็ไม่ได้ บางวันฝนตกก็ไม่ได้กรีดยาง ต้องนึกถึงตอนที่ลุงลำบาก แต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้ร่วมงานร้องเพลงกับหญิงลีอีกเพราะลุงพลเหนื่อย นอกจากนี้เท่าที่จำได้ตนเคยบอกลุงว่าน้ำใจหญิงลีน่ะถือว่าน่านับถือ ต้องนับถือน้ำใจ เนื่องจากบางวันบางงานที่หญิงลีรับงานให้ลุงน่ะเจ้าภาพยังไม่จ่ายเงินหญิงลีก็เอาเงินตัวเองจ่ายค่าแรงลุงพลไปก่อนพยายามอธิบายลุงพลว่าการได้งานร้องเพลงร้องครั้งละ เจ็ดถึงแปด เพลงได้เงิน สองหมื่น บาท มีบางคนที่ลำบากมากกว่า ทำงานเกือบเต็มเดือนถึงจะได้ บางคนน่ะทำงานได้วันละสามร้อยแต่ลุงน่ะแค่สี่สิบห้านาทีก็ได้ สองหมื่น บาท แต่การทำงานของลุงก็ได้แค่ระยะสั้นๆเท่านั้นความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ไร้วี่แววหมายจับคนร้ายคดีน้องชมพู่หลังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติประชุมยังไม่ได้ข้อสรุป ยังไม่ถึงตอนอวสานไร้วี่แววหมายจับคดีน้องชมพู่ ความคืบหน้าล่าสุดลุงพลและป้าแต๋นปิดบ้านพาครอบครัวเดินทางไปร่วมงานแต่งยูทูบเบอร์ที่อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนโดยออกจากบ้านไปตั้งแต่ช่วงเย็นวันนี้พร้อมกับกลุ่มยูทูบเบอร์คนสนิทจำนวนหนึ่งด้านนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มยืนยันว่า ยังไม่ได้รับเป็นทนายให้กับลุงพลในคดีน้องชมพู่เพราะยังต้องดูรายละเอียดข้อเท็จจริงอีกหลายส่วนส่วนตัวมองว่า ยังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องรีบร้อนเนื่องจากลุงพลไม่ได้ถูกดำเนินคดีและก็เชื่อมั่นว่าทางตำรวจจะยังไม่มีการออกหมายจับคนร้ายในเร็วๆนี้อย่างแน่นอน ซึ่งกระแสข่าวที่ผ่านมานั้นอาจเป็นเพียงการใช้จิตวิทยาของตำรวจเพื่อดูความเคลื่อนไหวของบุคคลต่างๆด้านพ่อแม่ของน้องชมพู่นั้นวันนี้ยังใช้ชีวิตตามปกติขายผ้าครามสกลนครผ่านทางโลกออนไลน์โดยไม่ได้ให้ความสำคัญกับกระบวนการกระแสข่าวกับการออกหมายจับคนร้ายมากนักเพราะมองว่าเป็นเพียงกระแสข่าวทางโซเชียลเท่านั้น ขณะที่เมื่อวานนี้พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เรียกประชุมชุดสืบสวนคดีน้องชมพู่ ใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมงก่อนจะมีสัญญาณจากที่ประชุมว่าคดียังไม่ถึงตอนอวสานและส่งทีมชุดสืบสวนลงพื้นที่เพิ่มเติมเพื่อเร่งสรุปข้อสงสัยบางประเด็น ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ทนายรัชพลยืนยันไม่มีหมายจับลุงพล คดีน้องชมพู่แน่นอน บอกเลยไม่ต้องกังวล ทนายความส่วนตัวของลุงพลยืนยันไม่มีหมายจับคดีน้องชมพู่ตามข่าวลือแน่นอน บอกไม่ต้องกังวล เคลียร์หมดแล้ว ทั้งคดีป่าไม้และพญานาค สิบสาม กุมภาพันธ์ หกสี่ ความคืบหน้ากรณีการเสียชีวิตของน้องชมพู่เวลาผ่านมากว่า แปด เดือนแล้ว ยังไม่สามารถจับกลุ่มคนร้ายได้ ซึ่งต่อมามีข่าวลือว่า ขณะนี้สำนวนคดีน้องชมพู่นั้น ทั้งหลักฐาน ผลการเข้าเครื่องจับเท็จ และหลักฐานต่างๆ ใกล้เสร็จแล้ว ซึ่งคาดว่าวันที่ สิบสองถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมีการยื่นคำร้องต่อศาลจังหวัดมุกดาหาร พิจารณาสำนวนการสอบสวน เพื่อพิจารณาอนุมัติหมายจับบุคคลที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะจากกระแสข่าวที่ออกมาชี้เป้าไปยังลุงเขยของน้องชมพู่ และก่อนหน้านี้เมื่อ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้ม พร้อมกับนายชัยพลวิภาหรือลุงพล และนางสมพรหลาโพหรือป้าแตน ได้พากันเข้ายื่นเอกสารต่อศาลเพื่อขอความเมตตาจากศาล กรณีที่ตำรวจขอออกหมายจับ โดยขอความเป็นธรรมต่อศาลขอให้มีการไต่สวนก่อนที่จะได้นำพยานหลักฐานมาเสนอต่อศาลก่อนจะพิจารณาตัดสินว่าจะอนุมัติออกหมายจับหรือไม่ วันนี้ทนายรัชพลศิริสาครทนายลุงพลเดินทางที่บ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร เพื่อจะมาให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการทำผิดพรบป่าไม้ ที่เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้เข้าร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวนสภ.กกตูม จังหวัดมุกดาหาร เพื่อดำเนินคดีกับนายชัยพลกับพวก รวมถึงการสร้างพญานาคพร้อมกับการครอบครองไม้หวงห้าม และอีกเรื่องคือกรณีที่มีคนนำบัญชีธนาคาร เพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือธกส.ของนางสมพรหลาโพหรือป้าแตนไปแอบอ้างเปิดรับบริจาคจากแฟนคลับ ผู้สื่อข่าวได้สอบถามเกี่ยวกับกรณีข่าวลือที่จะมีการออกหมายจับเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่กับทางทนายรัชพล โดยได้บอกว่าได้บอกกับลุงพลแล้วว่าหมายจับไม่มีหรอก วันนี้ยังยืนยันว่าไม่มีหมายจับคดีน้องชมพู่อย่างแน่นอน สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า รับรองไม่มีอย่างแน่นอน เพราะตนเองนั้นมีข้อมูลว่ายังไงก็ไม่มีหมายจับลุงพลเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ ตอนนี้บอกลุงพลและป้าแตนว่าไม่ต้องกังวล คดีก็เคลียร์ไปเกือบหมดทุกอย่างแล้ว คดีป่าไม้ก็โดนมาแล้ว พญานาคก็โดนแล้ว เหลือแค่คดีน้องชมพู่ก็ไม่มีหรอกหมายจับก่อน สิบห้า กุมภาพันธ์ หกสี่ ทนายรัชพลกล่าว